ครับครับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ มื้อนี้นำพาทุกท่านมา ตรวจเบิ่งตัวเลขสูตรจากยายเอียงครับพี่น้องต่องวดครับพี่น้องฝ่ายตอนพี่น้อง FC งวดวันที่1งวดวันที่16มีนา2565ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ตัวเลขต่องวดของยายเอียงจะเป็นตัวใดเฮามาเบิ่งนำกันครับพี่น้องฝ่ายตอนพี่น้อง FC งวดวันที่16มีนา2565ครับ นำอาจารย์แหล่พารวยมาครับผู้ใดฝากเขามาแล้ว ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆจากอาจารย์แหล่พารวยครับ
ครับเจเอียง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเจ๊เอี้ยงครับ
โอ้ย คือมาคักมาแน่มาเทั้งบนเทั้งล่างบ่เจ๊เอี้ยง
แม่น <chuckles> เฮามันก็ขอโทษ FC ทุกคนนะจ๊ะ <chuckles> คือจั่งตัวเน้นมันบ่เข้า
โอ้
มันไปเข้าที่ตัวเราบ่เน้น แต่ว่ามันก็มาบนมาล่างแบบเราว่าเลย
แม่นอยู่ค่ะ
แต่ว่าเราแนวเราวางไว้ว่าเราบ่มักศูนย์เนาะ
ครับ
เราบ่มักศูนย์เราว่ามันมาแล้วศูนย์รอบก่อนน่ะ มาอั่น30 80รอบก่อนน่ะ
ครับผม
เราก็เลยบ่วางศูนย์ ก็เลยไปทั้งนั้นเลย แต่ว่าก็บ่เป็นหยังแต่ว่าคันผู้ใดซื้อเบิดก็สิได้คือเก่านั่นล่ะคือเราน่ะเราก็ซื้อเบิด แต่ว่าบ่ต้องกลับเราก็ซื้อแล้วก็บ่กลับคือกัน
อืม อันนี้อัน
มาเต็ม
งวดก่อนบ่คะนี่
บ่นี่ล่ะงวดนี้ล่ะเนี่ยงวดนี้
เอามาใหม่เหรอบ่
บ่
บ่งวดเนี้ยงวดอันว่าหั่น
โอ้งวดที่ออก
งวดเมื่อกี้
เอองวดที่ออก
งวดเมื่อวานนี้
นี่เราวางไว้ให้เนาะ
โอ้ค่ะค่ะนี่
เราวางไว้เรามักน่ะเราบ่มักศูนย์ที่จริงศูนย์สิมาธรรมดาสิศูนย์สิมา แต่ว่าเราว่ามันออกอันอาคารก่อนน่ะมันออกแล้วว่า30กับ80ว่าหั่นเนาะเนี่ย 30กับ80ออกแล้วว่าหั่นน่ะนะเราคิดว่ามันสิบ่มาอีกมันจ้อกันน่ะนะ
ครับ
ครับ
เราก็เลยบ่เอาศูนย์เราก็เลยมาว่าเอาสามเอา
เขาทั้งบนทั้งล่าง
สามแปดสามห้าแต่ว่าเราก็ซื้อเบิดอยู่เราซื้อแต่ว่าเราบ่ได้ซื้อหลายมันหั้งเข้าบนเข้าล่างเลยเข้า70นะ
ถามจริง ครับ กับ 05
แล้วเข้า 50เนี่ย
แต่ว่า
ครับผม
05
ไม่ได้เข้าตัวเน้นนะเจ๊เนาะ
บ่ได้เข้าตัวเน้น
ใช่ไม่ได้เข้าตีบ่ได้ตัวเน้น
บ่ได้เข้าตัวเนี่ย
ครับเข้าตัวกัน
ครับผม
เสียดายเนาะ
แต่ว่าคนไทบ้านเราเพิ่นซื้อนำเราอยู่เพิ่นว่ามันบ่ได้กลับเอาไปเลย
ครับ
โอ้
ก็ได้บนได้ล่างหั้นนะ
โอ
แม่นอยู่เขาเป๊ะ
เพิ่นซื้อห้าตัวเพิ่นก็ได้หมื่นจัง
้ ครับผม
ครับผม
บ่ได้กลับ
อื
ก็บ่ได้กลับงวดนี้เพิ่นก็ท่าอยู่ <chuckles> แต่ว่าหั้งทันเราได้เฮ็ดเพราะว่าเลขของตอกเนาะ
ม ครับ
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 แต่ว่าผู้อื่นเขากลับไว้ดีเด้พี่น้อง
อ่า
แต่ว่า
มันกลับบ่ไหวแล้วมันหลาย
ไทบ้าน ไทบ้านน่ะบ่กลับ
ครับ
แต่ว่าส่วนมากแล้วมันบ่ได้
เขาจะเอาถือน้ำหลาย
ผู้เขาเจ้า
กลับเลขน่ะ คือเราวาง
ดวงดีเขาเจ้าบ่กลับเขาเจ้าก็ถืออยู่
แม่นเลขบ่ได้วางบ่ได้กลับ
แม่นครับ
ครับ
รอบก่อนมันออกอัน ออกวันอังคารออก30กับอัน08แม่นบ่มันก็ออก 30แล้วก็มาออก908แม่นบ่บ่ได้กลับเด้
ครับ ครับ
รอบนี้ก็มาออก07แล้วก็ออก05
อื
อื
ม
ม งวดวันที่16นี่จะมีศูนย์ไหมครับเจ๊
บ่น่ามีเดะ เพราะว่ายังไม่ได้ทำเนาะ
ครับ
แต่ว่าเราไล่มื้อเบิ่งมัน
ครับผม
บ่มีศูนย์มันสิมีหนึ่งมา มีสี่มา
ครับ
งวดที่จะมานี่เนาะ
แม่นแม่น สิมีสี่กับหนึ่งมา แต่ว่าเราทันละเบิ่งว่าตัวใดมาก่อน ตัวใดสิมาหลายก่อนน่ะนะ
ๆค่ะ
มาตัวแรกก่อน
มาสี่กับหนึ่งมานะครับเนาะ
แม่นอันนี้คือจั่ง
งวด
สี่มาหนึ่งมา
มาสามกับศูนย์นะเราว่ามันศูนย์ออกมันเราบ่เอาศูนย์นะบัดเราก็บ่เอาศูนย์ขึ้นเราก็เอาสามขึ้น
ครับ อื
สาม ที่จริงมันมาติดกันเนาะ
ครับ
ครับ
<chuckles> แต่ว่าผู้เขาเป็นสูตรคือเราก็ซื้อเบิดอยู่แต่ว่าผู้เพิ่นสิซื้อน่ะเพิ่นผู้งบน้อยเนาะเพิ่นก็สิซื้อแต่แค่นี้กับ
ครับ
ครับ
แค่นี้
ค่ะเพิ่นก็สิซื้อตั้งแต่
แม่น
วงไว้เนาะค่ะ
แต่ว่าก็ขอโทษหลายๆ <chuckles> แม่น
ตามที่จริงเลขลักนี่เขากันจะคุยง่ายได้ครับเนี่ยครับผมครับ
แม่นจับคู่ง่ายๆเราจับเนี่ย
เข้าเทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะ
ครับผมครับเขาบนเขาล่างได้ครับเลขลัก
แต่ว่าไม่ได้เข้าตัวเน้นเฉยๆ
ครับหนึ่ง
ค่ะ
รอบ
นะครับเนาะ
สองสามสี่ห้าหก
นี้คิดว่าสิบ่ผิดดอก
เอาง่ายๆว่างวดนี้ปอก
เจ็ด ครับ
คิดว่าสิบ่ผิดดอก
งวดนี้
ครับผม
มาตัวใดก็ค่ะงวดนี้วิ่งไว้ก่อน
งวดนี้มันสิมาอยู่4กับ1 แต่ว่าเรายังทันละไปเฮ็ดสูตรเบิ่งว่ามันสิ4มาหลายกว่า1หรือว่า1มาหลายกว่า4
สี่กับหนึ่ง
ครับ
เท่านั้น
อืมก็ต่องวดไว้ก่อนนะเจ๊เนาะ
ก็คร่าวๆไว้
ค่ะ
คร่าวๆ
ค่ะ
อืม
มี
ขอข่าว
เป็นแนวทาง
1 กับ
ต่องวด
ไว้ก่อน
4นี่ล่ะมา
เนาะค่ะ เป็นแนวทางค่ะ
ครับ
บาดนี้อัน
4บ่มานานแล้วเดะ
ฝันบ่ค่ะหลังจากต่องวดตั้งแต่เล่ขออก
บ ยังบ่ทันละฝันเลย
ค่ะ
บ่ฝันหยัง
<chuckles> แม่น
แต่ว่า
เจ๊เอี้ยงได้หลายบ่
ได้หลายบ่
ก็ได้เท่าเก่าล่ะจ้ะ30,000กว่า40,000ที่ได้อยู่นี่ประมาณ
โอ
โอ
นี้
้ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามัน้เข้าบนเข้าล่างเดะเราซื้อตัวละสอง เราก็ซื้ออย่างละครึ่งมันก็มาเข้าบนเข้าล่าง
โอ
ครับผม
มันก็ได้เป็น
้ค่ะ
ครับผม
สอง
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
เทิงบนเทิงล่างบ่ต้องกลับอีกต่างหาก
เพราะว่าเราสังเกตมาแล้วเราก็บอก FC ว่าเรา
แม่น
เนาะค่ะ
สังเกตมา3งวด4งวดแล้วมาแล้วมัน
ค่ะ
เป็นหยังคือเข้าบนเข้าล่างเบิดซุงวดน่ะแหม
ค่ะพี่น้อง
ครับ
มีเท่านั้นมันสิเข้าบนเข้าล่างหมดแหม
ค่ะ กดไลค์กดแชร์ไว้เด้อค่ะสิบ่ได้พลาดค่ะ
อืม
แนวทางจากเจ๊เอี้ยงเราเนาะค่ะบ่ต้องกลับค่ะ
ก็เบิ่งงวดหน้าคือ มันทันละมาจักเที่ยมื้อวันพุธน่ะเนาะ
ค่ะ
ครับผม
คิดว่าสิบ่พลาด
ถ้าโอ้แต่เฮ็ดมาคันได้มาจักเทื่อไอ้คันได้
วันพุธนี่ทันละปอกมา
คันได้คัดปอก
เลขทันละมาออกวันพุธเนาะ
ครับ
มีแต่วันพฤหัสจะก็ออก
ปอกบนปอกล่างสองปอกบนล่างสองงวดแล้วเด้ครับนี่
วันอังคาร แม่น 2-3
ค่ะ
สองงวด
งวดแล้ว
ครับ
ไม่ต้องกลับด้วยใช่ไหมเจ๊
แต่บนแต่ล่าง
โอ้ฉันเราบ่กลับเดะเราซื้อเราก็บ่กลับเราซื้อ
ครับ
คือเลขเจ๊เอี้ยงนี่ไม่ต้องกลับนะ
ตามนี้เลย
ครับผม
ครับผม
เออ
อืม
แต่
ดี
กลับไปก็ดีพี่น้อง
ว่าคันกลับนี่ออกสูตร
ครับ
<chuckles> ค่ะกันไว้เนาะค่ะ
<chuckles> เห็นบ่เนี่ยที่เราว่ามันบ่มาแม่นบ่
อืม
กักไว้ก็ดีค่ะ
มันก็บ่มาในเลข2ตัวเดะแต่ว่า3
ครับ
ครับ
ตัวอยากวางก็แล้วแต่ ถ้าเป็นเลข3ตัวน่ะเอาไปวางเลยแต่ว่าเลข2ตัวใน2ตัวสิเป็นบนเป็นล่างก็อย่า2ตัวสิบ่มีมา
ครับ
สิมาบ่มีมาเห็นบ่
อืม
งวดที่แล้วคือยินข่าวว่าไปแก้บนอยู่อ้อมกอบ่ค่ะ
สิ แม่นงวดนี้ก็สิไปอยู่แต่ว่ามันทันละได้เวลาเดี๋ยวเพิ่นมาบอก
โอ
โอ้บอกในเด้อ้ค่ะ
ครับผม
<chuckles> ก็
ไปหาปู่ดำอยู่หันเพิ่นให้โชคบ่เจ๊เอี้ยง
ให้ตั่ว
อ้อให้ตัวใด
แต่ว่าที่ว่าเราบ่มักศูนย์นี่ให้เดะพระอาจารย์เพิ่นก็ถ่ายมาให้เลยผู้เพิ่นเป็นพระน่ะ
อืม
<coughs> ครับผม
เพิ่นก็ถ่ายมาได้ตัวเนี้ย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 
โอ้ 07นี่
07 น่ะ
โอ
แม่น
ติครับอ้ืม
ค่ะ
ในโทรศัพท์เลยนะเลาส่งมาให้
งวด
ครับโอ
แต่ว่าเราบ่มัก้ศูนย์เราบอกว่าเราบ่มักศูนย์นะ
วางหัน งวดวางหัน
ครับ
เพราะว่าศูนย์มาแล้ว
พาอยากไปเที่ยว
อืม
ก็เลยนิมนต์พาไปนำ
พระไปนำ
โอ
อ๋อครับ
พาเราไป้เห็น07
ป๊าด
เอา
เห็นอยู่ต้นหยังครับเนี่ย
เอิ้นอีกแม่เด้อจานแหละ
เห็นอยู่สาน้ำว่าซั่น
เห็นอยู่สาน้ำ
แม่น
แม่น
เลาก็ถ่ายมาให้อยู่วงมาให้อยู่
อืม
สิไปอีกมื้อใดค่ะ
โอ้
ก็ยังบ่รู้ก็ต้อง ต้องเพิ่นมาบอกกันแหม
ครับ
เอิ้นในเด้อสิได้ไปนำ
เดี๋ยวปูดำจะมาเรียกวะครับ
แม่นมันสิมีผู้ใดผู้หนึ่งมาบอกออกมาบอกว่าเราสิไป้มื้อใดมามื้อใด
โอ
โอ
แล้วเราสิไป้รถคันใดพร้อมเลยนะ
โอ
อื้
ค่ะ
ม
เอิ้นในเด้อค่ะทีมงานสิได้ไปนำ
ครับ มีที่ไปที่มาค่อยได้
อา
แม่น
ไป
แม่น
มีที่ไปที่มาจังได้ไป
ครับผม
พระองค์นั่นก็เห็น07บ่
แม่น
แม่น
พระองค์น่าจะเห็น07เมืองเกิงอยู่ในสาน้ำน่ะ
07 ในสารามเลาก็เฮ็ดมาวงมาให้เลย
ในสายน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่ครับ
ตัวบักใหญ่นึงเราเห็นน่ะเห็นนั่น
เลาเฮ็ดรูปสระมาแล้วเลาก็มาเฮ็ดอันนั้นขีดไว้ให้เบิ่ง
ครับผม
แต่ว่ามันบ่มีผู้มักนำเพิ่นแต่ว่ามีผู้มักนำเพิ่นเยอะแยะอยู่
อืม
แต่ว่าเราหั้นบ่มัก
เอาง่ายๆว่าไปออกไปจังหันยามเช้านั่นถือบ่สุคน
โอ
อันไผสิแล่น้มาซื้อบ่เราก็เอาไว้แล้วนะเรา
ป้า
ครับ
ก็เอาไว้แล้วของเราน่ะก็เลยว่ามันบ่เด่นก็ซื้อแค่นั้นซั้นน่ะ
ครับ
เพิ่นสิไปนำอีกบ่ค่ะงวดนี้
ครับผม
เนี่ยสงสัยเพิ่นสิอยากไปอยู่เดะ
อา
ค่ะ
<laughs> เพิ่น LINE มาอยู่เมื่อคืนนี้
อยากไปนำ
เพิ่นไป
เพิ่นว่า
อยู่
เห็นอยู่บ่อแรกติเจ๊ยัง
อันเพิ่นไปสองคนเพิ่นไปก่อนเราแล้วเราคาอั่นโค้งคาหยังอยู่
โอ้ครับ
เพิ่นก็เลยเข้าไปในป่าก่อนเรา
โอ้ครับ
ไปสององค์เพิ่นนั่นล่ะ
อืม
มันมีบ่อหนึ่งอยู่ปราสาทเก่าเนาะครับเนาะอยู่นั่นน่ะ
ค่ะมีอยู่สามบ่อค่ะทางช่องทางทีมงานก็ได้ไป
ครับผม
เออ
อยู่ค่ะมีอยู่สามบ่อค่ะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อืม
ตัวเลขงวดหน้าก็มี4กับ1ยืนพื้นมาก่อนพี่น้อง
แม่น
ครับ4 กับ 1นะครับ
ยืนฮอดว่า4 กับ
สี่กับหนึ่ง
กับหนึ่งเนาะค่ะ
1 ยืนพื้นมาเลย
ครับผม
เจ๊เอี้ยงต่องวดให้แล้ว4 กับ 1
แม่นครับ
สี่กับหนึ่ง
เดี๋ยวเราสิ จักเอาจากมื้อดี
เอา
เราก็ต้องไปตัดเลขดับเลขหยังออกให้จะบ่ได้สิบ่ได้หลายตัวแบบนี้
ครับ
เอาจากวันที่6
เอาให้เจ๊เน้นๆเลยครับ
อ๋อเน้นบ่
ครับ
ได้มาเทื่อหนึ่งแล้วก็จะประมาณสัก4วันที่4ที่5พู้นล่ะเนาะวันที่5 พู้นล่ะเนาะ
วันที่ห้าเนาะเจ๊เนาะ
อันนี้ไปมื้อใดมันไปเที่ยวมื้อใดวะ
<laughs> โอ้
มาสี่ก็มาหนึ่งค่ะงวด
ติดบ่วะ
แม่น
นี้
ครับ
ต่องวดไว้ก่อนนะคะ จังคอยมาฟันธงกันอีกรอบหนึ่งคือจะเป็นเลขสูตร
ตัดออก
เจ๊เอี้ยงเพิ่นกะค้าขายของเพิ่นกะยากนะคะต้องรอเพิ่นว่างมือใดกะโทรหาในเด้อเจ๊เอี้ยง
ครับ
ตามเลขสูตรฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ถือว่าแม่นอีดีเนาะเจ๊เอี้ยงเข้าตลอดเลย
จ้ะ
เข้าบน
ค่ะ
อืม
เข้าล่างเลยนะครับ
แม่น
ครับผม
ค่ะ
ลำสิมีอีกสูตรหนึ่งเพิ่นสิเอามาให้ผู้นั้นเพิ่นสิเอามาให้เพิ่นสิเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วเพิ่นสิมาให้ของเพิ่นบ่หลายตัวของเพิ่นห้าตัว
โอ้ครับ
แต่ว่าเพิ่นต้องกลับพร้อมเพิ่นว่า
ครับ
เดี๋ยวสิมาฮอดแล้วสิมื้อนั้นสิลงให้เป็นสองคลิปแล้วเนาะ
ครับ
แล้วจะมาลงให้
ค่ะ
ครับโอ้มีอีกผู้หนึ่งเพิ่นอยาก
เออแม่น
มาแบ่งปันอยู่
แม่นอันสูตรนี้มีคนมาบอกมาให้เฮ็ดได้ให้เดะเนี่ย
ครับ ครับโอ
มาสอนให้เฮ็ดนะ
้
สูตรนี้
เออ
ถือแล้ว
เออ
ครับถูกแล้ว
สูตรหน้าแฮงสิถืออีก
อ๋อ
สูตรนั้น
ค่ะ
สูตรนั้นเพิ่นว่ากำลังเริ่มเข้า
งวดเมื่อกี้นี่แสนกว่าเจ้าของสูตรได้
ครับผม คร
สัมัภาษณ์เพิ่นบ่ได้บ่
บ
ฮะ
เพิ่นอยู่พุ่นเด้เพิ่นอยู่หนองบัวลำภู
อยู่หนองบัวลำภู
อื ม
เจ้าของสูตรเพิ่น
ครับผม
สูตรเพิ่นน่ะเพิ่นฟันเจ็ดมาเลยฟันเจ็ด70 70 70แล้วก็80แล้วสิฟันแค่สองตัวนี้มาแต่ว่าเราบ่มักศูนย์นำเลาเราก็เลยมาวาง
โอ้
<laughs> บ่มักสามอะนะ
ครับผมโอ
เพิ่นอยู่หนองบัวลำภู
้
แม่นเจ้าของสูตรแล้วนะ
แม่น
ค่ะอย่าลืมด้วยค่ะกดไลค์กดแชร์ไปเนาะค่ะ
ครับ
อยู่ไกล
ทางทีมงาน
เดี๋ยวเราสิถามเลาให้ก็ได้ว่าเลามักคือเราบ่
ค่ะทางทีมงานที่พยายาม
ครับผม
จ้า
หาเลขเด็ดๆฝากพี่ฝากน้องค่ะ
สูตรเดียวมักกันคือเราเราก็มาวางให้
ครับ
คิดว่ามันบ่ค่อยออกวันพุธนี่คิดว่าสิ
ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับนี่ก็เป็นเลขสูตร ยืนต่องวดจากเจ๊เอียงครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับฝากตอนพี่น้อง FC งวดวันที่ 16 มีนา 2565 ครับพี่น้อง เพิ่นต่องวดออกมาให้ครับพี่น้อง 4 กับ 1 ผู้ใดชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆครับพี่น้องครับ โชคๆมันหมานลำลำเรื่อยๆครับสุขหูสุขคนครับหลังจากงวดที่แล้วแตกบนแตกล่างครับแสนเต็นงวดนี้ก็เลยมาต่อกันอีกครับพี่น้อง ตัวเลขของเพิ่นก็ให้มาแล้วครับ4 กับ 1ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง FC ครับ ตองวัดเลขตองวัดของเพิ่น4 กับ 1ครับพี่น้อง <coughs> FC ท่านใด หาตัวใส่ครับพี่น้องซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 2565 ครับเพิ่นกับ ตั้งหลักมาให้ก็4คือ 4 กับ 1 FC จะไปหาตัวจับใส่ก็ได้ครับหรือว่ามักน้ำเพิ่นก็เอาน้ำเพิ่นตัวนี้ก็ได้ครับพี่น้อง แต่ว่าการตัดสินใจขึ้นอยู่นำ FC ทุกท่านครับทั้งช่องเป็นแค่สื่อกลางทั้งช่องเป็นแค่แนวทางครับพี่น้อง ตัวเลขเตียเอียงต่องวดมา งวดวันที่ 16ก็คือ 4.1 ครับพี่น้อง ขอขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆจากทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ ลำลำด้วยๆสู่ขู่สู่คนครับพี่น้อง งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2565 ครับปังๆครับพี่น้องปังๆครับ